ขอพระวรกายพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานมีพระวรกายที่แข็งแรงทั้งสองพระองค์ทั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมราชินี ขอทรงพระเจริญยิ่งยืนนานขอให้เป็นมิ่งขวัญของประชาชาติไทยตลอดชั่วกาล
ตราบดอกไม้แย้มบานตราบตะวันยังร้อนแรงยังไม่สิ้นแสง ความหวังยังมีตราบดอกไม้แย้มบานตราบตะวันยังร้อนแรงยังไม่สิ้นแสง
โอ้ยากลำบากจริงๆ อันเนี้ยของแท้ ของแท้แน่นอน
ถ้าท่านไหนที่มีมากหรือว่ามีก็เอามาแบ่งปันกันนะคะ คนไหนที่ขาดไม่มีนะคะ ตกงานตกการก็มารับได้นะคะ เราจะมีปัจจัยสี่นะคะ มีอาหารเสริมมีอะไรด้วยนะคะ
ท่านทำแบบนั้น ต่อไปก็จะไม่มีคนไปบริจาค แล้วคนอื่นก็จะไม่ได้ไปด้วย เพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องปกป้องสิทธิของตนเองโดยการที่เฝ้าระวังไม่ให้คนอื่นมาเอารัดเปรียบแบบนี้นะครับ
วันนี้มีข่าวดีครับ เป็นวันแรกของการรายงานที่มี การติดเชื้อ0รายนะครับ
การปิดประเทศทำได้ไหมทำได้ นะฮะประชาชนคนธรรมดาที่มีแบบประชาชนก็ได้รับผลตอบแทนไปที่รับผลกระทบแต่แรงงานต่างด้าว นะชาวเขาเนี่ยเขาจะลำบากเนี่ยคนทหารก็เข้าไปช่วย นะฮะแล้วก็พี่น้องคนไทยก็ช่วย พระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่9จากคำพูดของดร.สุเมธตันติเวชกุลเนี่ยท่านบอกไว้ว่าพระเจ้าอยู่หัวท่านเคยพูดไว้นะครับ บอกว่ามีพระดำรัสไว้ บอกว่าคนไทยเนี่ยเวลาลำบาก ทำไมคนไทยถึงอยู่ได้ในยามวิกฤตทำไมคนไทยถึงอยู่ได้ เพราะคนไทยไม่ทิ้งกัน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจพัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจก็คือเรื่องของการลุมทึ้งในตู้ปันสุขเนี่ย นะครับปรากฏว่าเป็นประเด็นเชิงเนกาทีฟ สื่อบางคนก็เขียนว่า มันชักจะไปกันใหญ่แล้วตอนนี้นายกก็สั่งเฝ้าระวังติดตามติดกล้อง นะครับแล้วก็ตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด -19 นั้นปรากฏว่าเป็น 0ไปดูในเชิงปรากฏการณ์กันก่อนนะครับ
ชุมชน 3S ขอพระวรกายพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานมีพระวรกายที่แข็งแรงทั้งสองพระองค์ทั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมราชินี ขอทรงพระเจริญยิ่งยืนนานขอให้เป็นมิ่งขวัญของประชาชาติไทยตลอดชั่วกาลเพคะ
ผมขอขอบพระคุณมากๆครับ ขอให้ในหลวงอายุยืนนานให้อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของปวงประชาชนครับ
ราชินี ผู้บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามตระการเคียงขัตติยไทย
นี่ตื้นตันใจดีใจมากค่ะ ที่ได้รับถุงพระราชทานของพระองค์ค่ะ ดีใจที่สุดเลยค่ะพระองค์ทรงพระเจริญค่ะ
ทรงพระเจริญ
ราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยเทิดไทยพระผู้ในถวายใจ สดุดี
เป็นกำลังใจที่ใส สะอาดเป็นความรักเป็นพลังเป็นความหวัง เป็นกำลังใจ หากวันนี้มีลมหายใจ ท้อทำไมในสองข้างทางตราบดอกไม้แย้มบานตราบตะวันยังร้อนแรงยังไม่สิ้นแสง ความหวังยังมีตราบดอกไม้แย้มบานตราบตะวันยังร้อนแรงยังไม่สิ้นแสง ความหวังยังมีเป็นกำลังใจที่ใสสะอาดเป็นความรักเป็นพลังเป็นความหวัง เป็นกำลังใจ ให้ เธอ
โอ้ยากลำบากจริงๆ อันเนี้ยของแท้ ของแท้แน่นอน
ลุงอยู่กับใครครับ
อยู่คนเดียว
เหรอสายตาเป็นไรครับน่ะ
ตั้งแต่กำเนิดเลย
ตามองไม่เห็นเหรอครับ
มองไม่เห็น
อ๋อ แล้วมีข้าวกินไหมครับเนี่ย
ก็มีบ้างไม่มีบ้าง
อ๋อพอดีทางกองทัพบกครับพอดีได้ประสานมาทางผู้ใหญ่บ้านเนาะเพราะว่าผู้ลุงอยู่คนเดียวก็เลยนำข้าวสารอาหารแห้งมีไข่แล้วก็มีข้าวสารมี
ครับ
บะหมี่เนาะ
ครับ
ยังไงถ้าลุงเดือดร้อนยังไงเดี๋ยวผมจะประสานมาทางผู้ใหญ่อีกนะครับลุงครับ
ครับ
ครับ
ทางนี้ยายค่ะมันเดินไม่ได้2 ปีคนจะเดินได้เนี่ย ปีคนจะเดินได้เนี่ย
ครับ
นายเป็นน้อยนะเดี๋ยวนี้เป็นอะไรไม่รู้นะ ยายก็เลี้ยงหลานเนี่ยมีหลานเนี่ย เรียนดีนะเนี่ย
ครับ ครับจากมทบ39ครับ ได้รับทราบว่ามีประชาชนในพื้นที่เดือดร้อนครับผบ.มทบเลยให้นำของมาแจกให้ครับ ขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
นี่ครับ
อยู่กับแฟนค่ะขอบคุณค่ะ
เอาไว้เลย
นั่งเลยค่ะโอเคเราจะ ไม่ได้ใส่ผงชูรสค่ะ
ดีค่ะ พี่น้อง คนไทยทั่วประเทศนะคะ ตอนนี้นะคะ ตู้ปันสุข ของสันปะตองก็เกิดขึ้นแล้วอีกหนึ่งตู้นะคะ ซึ่งเรามีความ คิดที่ว่าช่วงนี้นะคะ อยากจะแบ่งปันความสุขให้กับผู้คนนะคะ ก็มีหลากหลายอย่างนะคะ แล้วก็ถ้าท่านไหนที่มีมากหรือว่ามีก็เอามาแบ่งปันกันนะคะ คนไหนที่ขาดไม่มีนะคะ ตกงานตกการก็มารับได้นะคะ เราจะมีปัจจัยสี่นะคะ มีอาหารเสริมมีอะไรด้วยนะคะ เป็นปัจจัยสี่ของใช้จำเป็น มีของเล่นตุ๊กตาอะไรของเด็กๆนะคะ ก็เรียนเชิญนะคะ ถ้าท่านใดที่ขาดแคลนจริงๆก็มารับได้ ถ้าท่านที่มีก็มาแบ่งปันกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
วันนี้สิ่งที่อยากจะกราบเรียนก็คือผมขอชื่นชมภาคเอกชนนะครับที่มีความร่วมมือในเรื่องของการดูแลพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของการจัดตู้ แบ่งปันนะครับทั้งเอกชนทั้งประชาชน ก็มีอีกอย่างก็คือผู้ที่รับ ของเหล่านั้น นะจะต้องสร้างจิตสำนึกเขาให้สำหรับให้เฉลี่ยแบ่งปันให้คนอื่นเพราะนั้นภาพที่ออกมานั้นผมยอมรับไม่ได้นะครับเพราะนั้นก็ขออย่าให้เกิดขึ้นอีกในสังคมไทยต่อไปนะครับต้องเห็นถึงคนอื่นด้วยถ้าท่านทำแบบนั้น ต่อไปก็จะไม่มีคนไปบริจาคแล้วคนอื่นก็จะไม่ได้ไปด้วยเพราะนั้นทุกคนก็ต้องปกป้องสิทธิของตนเองโดยการที่เฝ้าระวังไม่ให้คนอื่นมาเอารัดเปรียบแบบนี้นะครับแต่ไม่ใช่ไปทะเลาะเบาะแว้งกันนะเพียงแต่ห้ามปรามกันอะไรกันอย่าปล่อยให้เกิดขึ้นโดยเด็ดขาดนะครับในระยะต่อไปถ้าเราทำอย่างนี้ได้ทุกจังหวัดทุกอำเภอทุกตำบลหมู่บ้านผมคิดว่าคนส่วนหนึ่งเนี่ยที่เขาอยากจะ ช่วยเหลือสังคมเนี่ยเขาพร้อมที่จะบริจาคสิ่งของเหล่านี้ใส่ตู้แบ่งปันความสุขเหล่านั้นนะครับท่านต้องทำให้เขาสบายใจทั้งผู้ให้และผู้รับทั้งสองฝ่ายผมขอฝากไว้ด้วยนะครับ
วันนี้มีข่าวดีครับ เป็นวันแรกของการรายงานที่มีการติดเชื้อ0รายนะครับ แล้วก็ทำให้การรายงานผู้ป่วยยืนยันสะสมยังเท่ากับเมื่อวานนี้คือ 3,017 ราย ผู้ป่วยหายแล้วนะครับ เพิ่มขึ้น 46 รายเป็น 2,844 ราย วันนี้ก็มีข่าวดีอีกก็คือไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มทำให้ตัวเลขอยู่ที่ 56 คนเหมือนเดิมนะครับ ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล 117 รายนะครับ
เรื่องตัวเลขผู้ติดเชื้อเป็นศูนย์ ต้องเรียนท่านผู้ชมว่ามันเป็นข่าวดี มันเป็นความร่วมมือของใครเป็นความร่วมมือของทุกฝ่าย ร่วมมือของประชาชน ร่วมมือของเจ้าที่ของรัฐ นะครับโดยเฉพาะรัฐบาลภาครัฐเอกชนนะที่วางหลักไว้ดีแล้วก็เดินทุกอย่างมาตามหลักยุทธการที่ชื่อว่าไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัย แล้วก็เดินมา3มาตรการป้องปรามเยียวยาแล้วเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูแล้วต่อไปก็เข้าสู่กระบวนการเก็บเกี่ยวตามลำดับเดี๋ยวก็จะมีกระบวนการอย่างอื่นในระดับ ระยะสั้นวางแล้วก็จะวางระยะกลางระยะยาวตามมาตามลำดับ นะครับตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง นะครับทุกอย่างก็ดีขึ้น นะครับการคลายล็อกดาวน์ก็จะเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่17มีการทดลอง14 15แล้วจากนั้นก็17ตอนนี้ห้างสรรพสินค้าต่างๆก็ประกาศพร้อมเปิด เรามีมาตรการเตรียมพร้อมโน่นนี่นั่นตามมาแล้วตอนนี้ก็มีการเปิดในทีละ step แรกร้านอาหารโน่นนี่นั่นก็ค่อยๆทยอยเปิดขึ้นมาแล้วก็มีการเว้นระยะห่างผมไปกินข้าวก็ตอนนี้ก็เริ่มทานข้าวแล้วก็มีการเว้นระยะห่างทางสังคมโน่นนี่นั่นมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นตามลำดับ เป็นผลดีไหมก็เป็นผลดีนะครับก็เป็นผลดีแล้วก็ทุกอย่างให้ค่อยขยับขึ้นนะต้องขอบคุณหุ้นส่วนทุกท่านที่ร่วมมือกันคนละนิดคนละน้อยนะคนละเล็กคนละน้อยเลยหุ้นส่วนนี่เป็นปัจจัยสำคัญเลยในการช่วย ในการระดมความคิด นะซึ่งเรามี ในกลุ่มไลน์ของเรานะ ในกลุ่มช่องหนึ่งห้องหนึ่งเป็นห้องแสดงความคิดเห็น อีกห้องหนึ่งเป็นห้องข่าวอีกห้องหนึ่งก็ให้หุ้นส่วนไปโพสต์เรื่องสินค้าที่อยากจะจำหน่ายในกลุ่มหุ้นส่วนก็ทำได้ก็ทำเป็น3กลุ่มในกลุ่มไลน์ Facebook เราก็มีลักษณะเดียวกันในการ brainstorm หรือการระดมทำความคิดนะครับซึ่งเป็นการแลกเปลี่ยน ข่าวสารข้อมูลนะครับความคิดเห็นนะครับเพื่อที่จะมาช่วยกันนะช่วยกัน ในการดำเนินต่อไปสนับสนุนเงินเดือนพนักงานโน่นนี่นั่นคนละนิดหน่อยเพื่อให้องค์กรนี้เดินหน้าต่อไป นะครับ จากหลักคิดนั้นน่ะ ถูกนำมาใช้ กับการจัดรายการจนเป็นที่มาของไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยแล้วก็วางแผนต่างๆออกมาอย่างที่เห็นก็ประสบความสำเร็จผมถือว่าดีนะผมก็ดีใจแทนหุ้นส่วนด้วย นะครับตอนนั้นหมอบอกว่าจะมีคนติดเชื้อถึง 400,000 คน จะมีคนตายเยอะแยะเลยนะฮะก็ปรากฏว่าตอนนี้ศูนย์ <laughs> ก็โอเคนะก็โอเคนะคนตายก็ศูนย์คนป่วยก็ศูนย์โอเคก็ผมว่าสถานการณ์ตอนนี้ไทยมันกำลังมาดีแล้ว นะแต่ค่อยๆเปิดมันก็จะมีผู้ติดเชื้อผมประเมินได้ไม่เกิน100ถ้าเกิดว่าทั้งประเทศก็มีไม่เกิน100เพราะคนติดโควิด -19 มาจากนอกประเทศไม่ใช่มาจากในประเทศนะครับเราไม่ได้เป็นผู้สร้างเชื้อนอกประเทศมัน ติดมาตั้งแต่เกาหลีใต้เป็นต้นมาเลยที่โบสถ์คริสต์นะฮะแล้วก็มาจากอิตาลีนะการแพร่ระบาดในอิตาลีก็โบสถ์เหมือนกันนะก็มาแพร่ระบาดในประเทศไทยอย่างนั้นก็เข้าไปสนามมวยกระจายไปทั่วประเทศวางหลักผิดปุ๊บไปเลยกระจายทั้งประเทศเลย นะครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น เอาละนะฮะ สำหรับตัวเลขก็ทุกคนยินดีทุกคน happy ในเชิงสถิติตั้งแต่วันที่ 12 พฤษภาคมพุทธศักราช 2563 เป็นต้นไปนะครับก็ในเชิงสถิติทุกอย่างก็จะเป็น positive ในระยะเวลา 45 วัน 15 วันมันจะเป็นบวกหมดละมันจะเป็นบวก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 ละมันจะไม่มีลบละน้อยฮะ โอกาสที่มันจะเป็น negative มันจะน้อยลงมีบ้างแต่ก็จะน้อยลงละ นะครับเพราะมันมีปรากฏการณ์บางประการเกิดขึ้นอันนี้คนจะรู้นะผมเรียนย้ำนะครับ แล้วก็ เรื่องของ ตู้ปันความสุขมันมาจากไหนก่อนนะตู้ปันความสุขมันมาจากต่างประเทศโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกานะเกิดการแพร่ระบาดเกิดขึ้นก็มีการทำตู้ขึ้นมานะครับแล้วก็ให้คนเอาของไปบริจาคเอาของไปไว้แล้วก็ต่อมาเนี่ย ก็คนไทยเนี่ยโดยเฉพาะแล้วก็มีพระประเทศไทยก็ทำในรูปแบบเดียวกันแล้วก็ทำเป็นคลิปวิดีโอขึ้นมาคนก็เห็นด้วยก็เอาไปทำนะ ทหารซึ่งจากเดิมฮะก็อย่างที่เห็นนะในคลิปก็เป็นภาพจักรยานไอ้มอเตอร์ไซค์ไปส่งอาหาร นะ ตามพื้นที่ชนบทใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ นะครับซึ่งโจรใต้ไม่มีใครช่วยหรอกเนี่ยทหารเนี่ยช่วย นะครับส่งไปตามพื้นที่ต่างๆนะครับที่ลำบากก็มีเดลิเวอรี่ไปส่งนี่ผมเคยอธิบายหุ้นส่วนมาตั้งแต่แรกบอกว่าในยามปิดประเทศนะครับ ทหารเจ้าที่จะต้องมีการทำท้องถิ่นจะต้องทำเดลิเวอรี่ซึ่งหลายท้องถิ่นก็ทำ นะทำเดลิเวอรี่เอาอาหารไปส่งคนตามบ้าน นะครับในพื้นที่ที่มีความเจริญก็อาจจะสั่งแกร็บแต่ในพื้นที่ที่ไม่มีความเจริญอย่าง3จังหวัดชายแดนภาคใต้ในตามไกลๆอย่างเงี้ยทหารหน่วยทหารพลานเนี่ยจากเดิมมาถืออาวุธก็กลับกลายมาถืออะไรฮะมาถือตู้กับข้าวไปส่งชาวบ้านก็เป็นความน่ารักน่ารักที่เกิดขึ้นนะ ต่อมาเนี่ยกองทัพภาคที่4ก็มีการพัฒนา นะครับด้วยการทำยังไงด้วยการเนี่ยเอา ตู้ไปตั้งเป็นตัวแบบขึ้นมาจากนั้นก็เริ่มกระจายไปทั่วเลย นะครับ ก็โดยส่วนใหญ่ก็โอเคก็แต่ที่เห็นก็มีอยู่ 2-3 จุด ที่ปรากฏว่ามีคนไปลุมถึง ไปลากไปเกาะรั้วโวยวายเอามาเนี่ย นะครับโดยส่วนใหญ่เป็นชุมชนเมือง นะครับ ก็อย่างที่ผมเรียนนะเคยมีปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นมาคือบริเวณย่านสถานีรถไฟ ที่ปรากฏว่ามีคนไร้บ้านไปนอน เต็มไปหมด นะครับไม่ยอมกลับบ้านไม่ยอมไปไหนตอนนี้พัฒนาสังคมซึ่งผมเรียนไว้ก่อนหน้านี้ว่าต้องเข้าไปช่วยตอนนี้ก็พาไม่มีบ้านให้อยู่ก็มีให้อยู่ไม่มีอาหารให้กินก็มีให้กินไม่มีที่พักก็มีให้พัก ทุกอย่างก็เลยน้อยลงแต่มันก็ยังคงเหลือคนในชุมชน และมันยังเหลือแรงงานต่างด้าว อยู่คนชั้นล่างที่เขาได้รับความเดือดร้อนซึ่งผมเรียนไว้ การปิดประเทศทำได้ไหมทำได้ นะฮะประชาชนคนธรรมดาที่มีแบบประชาชนก็ได้รับผลตอบแทนไปที่รับผลกระทบแต่ แรงงานต่างด้าว นะชาวเขาเนี่ยเขาจะลำบากเนี่ยคนทหารก็เข้าไปช่วย นะฮะแล้วก็พี่น้องคนไทยก็ช่วย พระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่9จากคำพูดของดร.สุเมธตันติเวชกุลเนี่ยท่านบอกไว้ว่าพระเจ้าอยู่หัวท่านเคยพูดไว้นะครับ บอกว่ามีพระดำรัสไว้ บอกว่าคนไทยเนี่ยเวลาลำบาก ทำไมคนไทยถึงอยู่ได้ในยามวิกฤตทำไมคนไทยถึงอยู่ได้ เพราะคนไทยไม่ทิ้งกันนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลาเกิดลำบากขึ้นมาคนไทยไม่ทิ้งกัน และองค์กรแรกๆหน่วยงานแรกๆที่เข้าไปช่วยคนไทยในยามวิกฤตคือทหาร ในประเทศจีนก็ใช้หลักการเดียวกันใช้ทหารเป็นเครื่องมือสำคัญเป็นกลไกสำคัญในการไปช่วยเหลือเลย ไม่ช่วยเหลือเมื่อก่อนนี้โจมตีจะต้องซื้อรถถังซื้อเรือดำน้ำเขาเลิกซื้อรถถังซื้ออาวุธซื้อเรือดำน้ำหมด แล้วเงินทั้งหมด มาช่วยเหลือประชาชนทั้งหมดเยียวยาทั้งหมดนี่ไงสิ่งที่เราเห็น จัดตู้ ปันสุข จัดเรื่องของ อาหาร ไปส่งตามบ้านชุมชนโดยเฉพาะ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งเป็นโอกาสทองสำคัญเลยนะ พลิกฟื้นคืนมาเลย เห็นไหมฮะ ถ้าเราจับหลักไว้ดีจะรู้เลยว่าจะแก้ปัญหาได้ดีต้องวางสโคปไว้ครบเดินปุ๊บแก้ปัญหาได้ ตู้ปันสุขที่มีปัญหาแบบนี้พลเอกประยุทธ์ก็บอกเอากล้องไปติดตั้งให้ตำรวจไปดูแลไปคอยดูแลเนี่ย นะครับก็เป็นส่วนในการแก้ไขปัญหา นะครับแต่สื่อชอบนำเสนอในเรื่องของ negative ไม่ชอบนำเสนอในเรื่องของ positive มีน้อย นะเรื่องดีๆไม่ค่อยมีหรอกถ้าเป็นหนังสือพิมพ์บอกว่ามันจะต้องมีเรื่องไม่ดีอ่ะจะต้องขึ้นหน้าหนึ่ง เรื่องดีๆอ่ะซ่อนไว้ในไหน <laughs> ประมาณนั้นทีนี้หนังสือพิมพ์ไม่ค่อยมีแล้วผมก็ไม่ค่อยได้ดูแล้ว นะครับ ตอนนี้ไปตั้งกล้องวงจรปิดแก้ไขปัญหาจะแก้ได้ไหมนะมันก็จริงๆแล้วมันก็อยู่ที่เงื่อนไขนะในตู้ปันสุขก็คือเอาให้อ่ะจะให้มากให้น้อยคนจะขโมยมากขโมยน้อยแล้วไปไปมาๆมันก็กลายเป็นอาชีพของคนกลุ่มหนึ่ง นะครับซึ่งคนบริเวณนั้นเป็นคนมีอาชีพที่จะ เอาของรับของบริจาคเอามารับมาแล้วก็เอาไปขาย หรือบางคนก็เอาไปกินไปตุนไว้เยอะๆอะไรเงี้ย นะมันก็มีคนแบบนี้บ้างเป็นเรื่องปกติในสังคมไทย นะครับแต่สิ่งเหล่านี้มันเป็นบทเรียนให้กับพวกเราไง เป็นบทเรียนให้กับพวกเราที่รู้ว่าอย่าไปโลกสวยมันมาก นะผมเคยเรียนอธิบายแล้วไงคนจนกับคนรวยมันมีข้อแตกต่างกันเรื่องคนจนคนรวย คนจนจะพยายามก้าวกระโดดจะพยายามกอบโกยทุกอย่าง แต่คนรวยค่อยๆเดิน เขาไม่ใจร้อน นะคนจีนมาจากพ้นทะเลเนี่ยเขามาถึงปุ๊บเขาค่อยๆทำเขาไม่ใช่โอ้ยลงทุนใหญ่ๆแล้วมันจะโอ้โหเปิดร้านใหญ่ๆเขาจะค่อยๆทำนี่คือความมั่นคงของคนจนกับคนรวยที่แตกต่างกัน พฤติกรรมของตู้ปันสุขเนี่ย มันเป็นตัวบ่งชี้ คนรวยเขาไม่ทำแบบนั้นน่ะ มีคนจน จนปัญญา กับจนด้วยเงินทองแต่ส่วนใหญ่ก็จนเรื่องปัญญาไม่รู้จะทำไงเอาละเอามาเยอะๆไว้ก่อนมาทั้งทีขนบางคนก็รถเก๋งมาขนขึ้นเลยนะประมาณนี้ นะครับจนซึ่งปัญญาไม่ได้หมายว่าจนที่เงินนะจนซึ่งปัญญา นะครับอย่างไรก็ตามมันเป็นบทเรียนสำหรับพี่น้องคนไทยทุกคนนะให้เห็นรูปแบบแบบนี้ให้เห็นตัวอย่างแบบนี้นะครับที่เราควรทำผมไม่ได้บอกว่าอย่าหยุดนะ อย่าหยุดนะเดินต่อไปใจเย็นต่อไปมันจะเป็นช่วงระยะหนึ่งแล้วมันไอ้ตู้ปันสุขมันก็ค่อยๆหายไป ไอ้รถที่ไปส่งอาหารตามบ้านของทหารจะค่อยๆหายไปเมื่อสถานการณ์ของประเทศเข้าสู่สภาวะปกติ แต่อย่างไรก็ตามในเรื่องของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้เดี๋ยวมันจะมีกลยุทธ์ต่อ1 2 3 4 5ออกไปมันจะส่งผลทำให้มีแผนระยะสั้นระยะกลางระยะยาวซึ่งตอนนี้ รัฐบาลกำลังเดินแผน3เดือนแรก ในเชิงยุทธศาสตร์การบริหารเขาเรียกว่าแผนระยะสั้น ระยะสั้นประกอบไปด้วยป้องปรามเยียวยาฟื้นฟูนะกับระยะกลางก็จะเข้าสู่กระบวนการเก็บเกี่ยวละ นะเก็บเกี่ยวเสร็จทีนี้ก็ จำหน่ายละนะเหมือนกับต้นไม้นะ ป้องปรามเยียวยาฟื้นฟูปุ๊บเรียบร้อยเหมือนปลูกพืชนะเข้าสู่กระบวนการ เก็บเกี่ยวเสร็จเอาผลผลิตมาทำอะไรอ่ะก็เอามาจำหน่ายนะสร้าง รายรับรายได้เข้ามากับประเทศอีกทีหนึ่งนะครับโดยภาพรวมสิ่งที่นายกรัฐมนตรีทำตอนนี้พลเอกประยุทธ์ทำตอนนี้ก็เป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าแต่พลเอกประยุทธ์ตอนนี้ชิลเดินโอ้ happy นะครับ ไปเยี่ยมองค์กรนั้นองค์กรนี้นะไป brainstorm ไประดมทางความคิดหาแต่พวกจากเดิมมีแก่ศัตรูตอนนี้ก็ต้องเดินหาพวกละ นะผู้ปกครองจะอยู่ได้ประชาชนต้องยินยอมให้ปกครองนะครับนี่คือเป็นปัจจัยสำคัญเชิงการบริหาร ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
กำลังใจนะคะที่ส่งมาให้ทีมแพทย์พยาบาลแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในโรงพยาบาลของเราทั้งหมดนะคะคิดว่าทุกๆคนเนี่ยก็คงเหนื่อยในหน้าที่ของตัวเองเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นการกักตัวอยู่ที่บ้านเจ้าหน้าที่ทุกส่วนทุกฝ่ายที่ทำงานกันอยู่นะคะแต่ว่าทางนี้เนี่ยเราก็จะเต็มที่ในการดูแลคนไข้เหมือนกันนะคะก็ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจทุก อาหารขนมแล้วก็สิ่งของต่างๆเครื่องมือทางการแพทย์ที่สนับสนุนพวกเรานะคะก็พวกเราก็สัญญาว่าจะทำหน้าที่แล้วก็ดูแลทุกๆคนอย่างเต็มที่ให้ดีที่สุดค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ